อาการเครื่องปริ้น Epson L พวก L3110 L3150 ที่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ อาการพวกนี้ก็คือไฟเขาจะค้างตรงนี้แล้วก็ไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับ เวลาเครื่องฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มนะครับ ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเองหรือจะทำเองนะครับ เราต้องเปลี่ยนผ้าซับหมึกที่อยู่หลังเครื่องด้วย ไม่งั้นเครื่องจะช็อตนะครับ หรือถ้าเวลาเราเคลียร์เราโหลดโปรแกรมมาทำนะครับ ลูกค้าก็ต้องรับความเสี่ยงในกรณีเราเคลียร์พลาดบอร์ดอาจจะเสียนะครับทำให้บอร์ดเสียหายอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายเราสูงขึ้นนะครับ อาการผ้าซับหมึกเต็มก็คือเราปริ้นเกินจำนวนที่เครื่องมันตั้งค่าไว้จากโรงงานนะครับ ถ้าเราแบบรู้อาการนะครับผมถ้าเราอยากจะทำเองก็โหลดโปรแกรมมาทำนะครับ แต่เราก็ต้องรับความเสี่ยงในกรณีที่เราทำพลาดเคลียร์พลาดจะทำให้เครื่องเสียบอร์ดอาจจะช็อตหรือเครื่องอาจจะเสียหายได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับไม่สะดวกจะทำเอง อาการพวกนี้เรายกไปให้ช่างนะครับ แถวบ้านหรือช่างใกล้บ้านเราทำให้ได้นะครับ อาการนี้เดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับ โปรแกรมที่เราโหลดมาใช้นะครับ ส่วนมากที่เราโหลดมาในเว็บไซต์ก็ต้องเช็คให้มั่นใจว่าโปรแกรมมันใช้ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมส่วนมากที่ร้านมีเขาก็จะซื้อมานะครับนี่ผมจะทำการเคลียร์นะ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกตามนี้นะครับนี่ให้เป็น Epson L3110 ตัวที่เราเชื่อมต่อกดโอเคครับ กดเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับเห็นไหมสีน้ำเงินนะครับ คลิกเข้าไปครับ นี่ทำการเช็คดูนะครับ ตามจริงเรากดเคลียร์เลยก็ได้ ถ้าใครเคลียร์แล้ว error ทำการปิดเครื่องปริ้นแล้วเปิดใหม่ ผมจะเช็คให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มัน max อยู่ที่ 6,346 นะ อันนี้ 6,353 เห็นไหมครับ เกินแล้วนะครับ เราก็ติ๊กถูกตรงนี้ครับทำการเคลียร์ตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ คลิกเข้าไปครับ กดโอเคครับ ถ้าเคลียร์สำเร็จเขาจะไม่ error เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าระหว่างใครเคลียร์นะครับ มัน error ขึ้นมาให้กดปิดเครื่องปริ้นแล้วเปิดใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนผ้าซับหมึกด้วย ตัวนี้เราจะเปลี่ยนผ้าซับหมึกให้ลูกค้าด้วยนะครับทำการเปิดเครื่องครับ นี่ครับ เครื่องจะทำงานได้นะ ผ้าเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะผ้าก็ได้นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นกล่องก็ได้นะครับเนี่ยเครื่องไม่ error แล้วนะครับ เราพลิกหลังเครื่องมากล่องผ้าซับหมึกจะอยู่หลังเครื่องนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าทำเองไม่ได้ยกไปให้ร้านนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำพลาดหรือเคลียร์แล้วมีปัญหาอาจจะทำให้บอร์ดของเรานะครับ เสียหายได้นะครับ อาจจะทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเยอะเนาะแต่ถ้าใครอยากจะลองทำเองอยากจะลองเสี่ยงทำเองก็ดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนโปรแกรมโหลดในเว็บไซต์ได้นะครับ ส่วนโปรแกรมที่เราโหลดมาก็ต้องดูนะครับ ว่าโปรแกรมไหนนะครับ มันใช้ได้หรือไม่ได้ อันนี้อาจจะต้อง ดูความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ที่เราโหลดมานะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนผ้านะเพราะว่าหมึกมันล้นนะครับผมนี่นะแล้วเราก็จะกล่องไปล้างแล้วก็จะเปลี่ยนผ้าผืนใหม่นะครับ อันนี้เราก็เอากล่องไปล้างน้ำนะครับ อันนี้คือผ้าซับหมึกนะเราซื้อเฉพาะผ้ามาเปลี่ยนได้นะครับ ใครที่อยากจะได้ผ้าก็สามารถทักมาเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความไว้ให้นะครับ เวลาเปลี่ยนมันจะมีช่องล็อกแบบนี้เห็นไหม ตรงตูดมันนะครับเราก็เสียบเข้าไปให้ตรงล็อกเห็นไหมครับ มันจะมีล็อกกลมๆอยู่นะ นี่ฮะ นี่ฮะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นรูตรงนี้เราก็ใส่คืนเข้าไปนะครับแล้วก็ยึดน็อตนะ ไอเปลี่ยนผ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ยากครับแต่เราต้องมาใช้โปรแกรมนะครับปลดล็อกนะครับซับหมึกของเราด้วยนะครับผม นี่ตอนนี้ไฟแดงหายแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถนะครับ พิมพ์นะครับปริ้นเช็คได้เลยนะว่ามันมีปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมไหมนะครับหมึกออกหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมาไล่อากาศให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ อาการพวกนี้เวลาซ่อมให้ลูกค้ามันคนละส่วนกันเราต้องแจ้งราคาให้ลูกค้าให้แน่นอนนะครับว่าอาการซับหมึกเต็มเราต้องถามก่อนว่าก่อนนั้นในหัวพิมพ์ลูกค้าใช้ได้ไหมนะครับเราต้องแจ้งลูกค้าให้เข้าใจก่อนเพราะว่าเราก่อนที่เราจะไปซ่อมอาการอื่นเราต้องปลดล็อกบอร์ดก่อนไม่งั้นเครื่องมันใช้งานไม่ได้หลังจากที่เราปลดล็อกเสร็จอันนั้นคือค่าใช้จ่ายของลูกค้าแล้วนะครับแล้วอาการต่อไปก็ต้องดูว่ามันมีอาการไหนเพิ่มเติมไหมนะครับเบื้องต้นก็ต้องสอบถามลูกค้าก่อนเครื่องปริ้นมันก็เหมือนคนไข้นะครับเราต้องสอบถามปัญหาก่อน ก่อนที่เราจะซ่อมเราจะได้วิเคราะห์อาการให้ลูกค้าถูกนะครับ ดึงกระดาษได้ปกติไม่มีปัญหานะครับลูกค้าบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือปริ้นได้แค่ซับหมึกเต็มนะฮะเราก็สอบถามซักประวัติก่อนนะครับแล้วก็ประเมินราคาก่อนนะครับ นี่ครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมึกออกครบนะครับผม ถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้ดูนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ